นี่แสดงว่ามึงรีบมากใช่ไหม
พี่ก็คิดเอาว่ารีบไม่รีบดูสิเนี่ย มาช่วยน้องชาย
เกิดอะไรขึ้น
มันคงง่วงกันน่ะ
วันนี้ดึกใช่ไหมง่วงไปเพิ่งกลับจากโรงเรียนมาด้วย
หน้าคว่ำกัน
ง่วงเหรอลูกง่วงเหรอครับง่วงป่ะ เออสาวๆรางวัลมาให้ไปลูกไปรับรางวัลลูก มาเอาวาคินรับรางวัลก่อนลูกไปรับรางวัลก่อน รับรางวัลก่อนลูกรับรางวัลก่อน ไปลูกไปไปโอ้ไม่ไหวว่าดูท่าแล้ว อย่างนี้นี่ถ้าเป็นมวยก็นับสิบแล้วล่ะ รับรางวัลก่อนลูกรับรางวัลก่อนไปอ่า ไปไปลูก ขอบคุณนะครับขอบคุณลูกขอบคุณครับ อ่า อันนั้นนี่อันนั้นถือหน่อยถือหน่อยรับรับ
หน้าไม่รับแขกแล้ว
ขอบคุณนะครับ โอ้โห เป็นนักร้องที่เอาใจยากที่สุดในประเทศไทย วันนี้วันนี้ อ่าโอเค
แล้วก็ไม่ต้องถามนะว่าวันนี้มันจะเต้นไหมอ่ะ
ยกขาขึ้นยกขาขึ้นก่อนยกขาขึ้นเออแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ง่วงครับ
นักร้องคนนี้ต้องมีเวลาที่แน่นอนเพราะว่าถ้าดึกเกินไป เขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น พร้อมนอน วาคินวาคินครับวันนี้แฟนๆมากันเยอะเลย เขาบอกว่าอยากจะดูวาคินเต้นมาก
โอ้โหร้องยังไม่ร้องมันจะเต้นให้มึงเหรอ
เห็นเขานิ่งๆแบบนี้
ยังไง
เพลงมาเขาเต้นนะ
จริงๆปะเนี่ย
จริงเนี่ย
ขอเพลงมาหน่อยดีกว่า
เพลงมา
อ้าวห้าชาชาเฮ้เฮ้เฮ้ เอามามามา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว พอแล้วลูกไปนอนได้แล้วไปลูกไป โอ้ยเต้นขนาดนี้เดี๋ยวก็ซางขึ้นอีก
อ่ะเอวหมูเด้งส่งเข้าไปเลยไป
อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะ งานหน้าสองทุ่มวาคินต้องได้ร้องนะเฮ้ย และจำไว้ด้วย สามทุ่มมันก็ง่วงแล้ว
ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ โอ้โหนี่แฟนคลับมากันเพียบเลยแฟนคลับวาคินแล้วขอเสียงแฟนคลับวาคินหน่อยมีไหมครับวันนี้ รอไว้ฟังงานหน้านะครับ
วันนี้ขอแสดงความตกใจด้วยนะครับผม
ตกใจ วันนี้ง่วงจริงวันนี้ง่วงจริงน้องง่วงไปโรงเรียนมานะครับ
ง่วงจริง
ก็วันนี้ ก็ก็ต้องบอกว่า ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องวาคินวงเทวันนะครับ
ครับ
วันนี้ ท่านอาจจะได้ชมการแสดงลิเกของเขา
โอ้โห
ถ้าเขาไม่หลับไปซะก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
ครับ
ครับแล้ววันนี้ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทีมงานของวงเทวันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวไว ไวไวอร่อยถูกใจนะครับไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นและไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้ง ดุเด็ดเผ็ดซีดนะครับวันนี้พี่ๆไวๆนะครับนำบูธมาด้านข้างเวที พี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากจะซื้อเอาไว้นะครับบอกเลยว่า ราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนเพราะว่านี่มาจากบริษัทมาจากโรงงานเลย นะครับราคาถูกกว่าท้องตลาดฝากไว้กับแฟนๆทุกๆคน เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทีมงานเราก็คือ ปุ๋ยเคมีไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดกนะครับ เป็นปุ๋ยที่ มีคุณภาพนะครับใครที่อยากเกษตรกรชาวสวนชาวนาชาวไร่ที่อยากจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับฝากเอาด้วยกับปุ๋ยเคมีไข่มุกตราเรือใบไข่มุกฝากเอาไว้ด้วยนะครับแล้ววันนี้พี่ๆไวๆนำกิฟต์เซ็ต มาฝากกันด้วยอ่ะ เชิญครับ เรามาแจกกันเลยวันนี้ มากันมากมาย แจกกิฟต์เซ็ตจากไวๆกันฟรีๆเลยวันนี้แจกกันทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะใครอยากได้ลุกขึ้นมาเลยมาหน้าเวทีนี่มา
ลุกมาเลยครับ มาเลยครับลุกมาเลย
มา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 
วันนี้เรามีมาแจกนะครับเรามีมาแจกนะครับไม่ว่าจะเป็นหนูหนูน้องๆเฮ้ยมึงมาอีกแล้วเหรอ
มา รู้จักเหรอ
รู้จักไอ้นี่รู้ทุกงานเลยเนี่ย
นี่มันเป็นแฟนตัวจริงเราเนี่ยเชิญเชิญครับเชิญมามามาเลย
เชิญเลยครับผม
มาข้างหน้าเลยมาข้างหน้าเลย อ่า
อ่า
นี่โอ้โห
มาเลยครับมาเลยครับ
มาเลยมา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  มาเร็วมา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 เร็ว มา
มาเลยครับมาได้เลยครับ
มาเลยมา
เออพอบอกให้มาทีนี้เยอะเลยทีนี้
เราแจกเราแจกเราแจกกันเราแจกกันนี่นี่นี่มานี่ดิเดี๋ยวขอคุยขอคุยด้วยหน่อย นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใกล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 ้อ่า น่ารักมากเลยนะเนี่ย
ค่ะ
หน้าใสมากเลยไอ้ที่ที่หน้านี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
ธนาคารค่ะ
ธนาคารเหรอ ไม่ใช่ธนาคารนะธนาคาร อยู่ที่นี่นานหรือยัง
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
อุ้ย ยี่สิบปีแล้ว
โหพูดชัดกว่ากูอีก
มิงกะลาบามิงกะลาบานี่สวัสดีใช่ไหม อ๋อครับได้ครับเดี๋ยวจัดให้ ถ้าเกิดว่าคำว่าฉันรักเธอเนี่ยพูดว่าไง ภาษาภาษา
อ้าวกูลืมภาษาบ้านตัวเองแล้วมั้งน่ะ อยู่นานไปหน่อย
อะไรนะ
คนมอญ
เอาคนมอญถ้าคนมอญฉันรักเธอพูดว่า
โอชามไป
อะไรนะ
โอชามไป
เขาบอกกุ้ยช่ายถ้วยเฮ้ยกุ้ยช่ายถ้วย อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
เอาไม่รู้คิดว่าหิว
ขออีกทีขออีกที
อูชามไป
โอ้ย ขอบคุณมากนะครับที่สอนให้ผมรู้จักคำว่ารัก
นี่
ขอบคุณมากนะครับ
เอาสิพี่มาอยู่กับมันเลยจะได้ช่วยแบกเวทีด้วย
นี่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 พี่สาวพี่สาวนะพี่สาวมาจากไหนครับ
ฮะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่กระทุ่มแบนนี่แหละ
อยู่กระทุ่มแบนอ๋อ ครับดูกุ้งมานานยัง
นานแล้ว
ตั้งแต่เมื่อไหร่
นานเลย นานเลยตั้งแต่อายุสิบหกอะ
โอ้ยดูมานานมาก
แม่อายุสิบหกพี่กุ้งจะเป็นวุ้นอยู่ปะวะน่ะ
ไม่ใช่หมายถึงพี่อายุสิบหก
อ๋อคิดว่าดูตั้งแต่แม่อายุสิบหก
เห็นแบบนี้ ดูมาตั้งแต่อายุสิบหกนี่รับรองว่า
ครับ
ร้องเพลงได้แน่นอน
เมื่อกี้เขาบอกมาว่าขอจริงใจไก่กา
อ่ะ
แสดงว่าเขาต้องร้องได้
ต้องร้องได้
จัดไปพี่
จริงใจ ไม่ไก่กา จริงใจไม่ไก่กา เออ อย่าให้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 เสียชื่อที่ ดูมันแต่อายุสิบหกแล้ว ยังไงก็ต้องร้องได้ วันนี้ขอสักเพลงเหอะ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ผมว่าแม่ถอดฟันปลอมก่อนดีกว่าไหม เขาประคองอยู่นะ เขาเขินแม่เขาเขิน
นี่นี่ดีครับนี่คนนี้ร้องได้คนนี้ร้องได้ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ได้
เราเออ
เดี๋ยวนะ อันนี้แฟนคลับรุ่นใหญ่อาจจะเกิดกันไม่ทัน
อ่า
แฟนคลับรุ่นเล็กๆอาจจะร้องได้
รุ่นเล็กดีกว่า ไอ้หนูมาดูใครลูก
มาดูศรราม
เฮ้ย แม่มันบอกมันมาเปล่าว่ามาดูใครอ่ะ
มึงบอกมึงมาดูสอนรามทำไมไอ้นี่รูปร่างเหมือนมนลักเหรอ
โอ้โหเขาไม่อยู่แล้วพูดไป ไม่เขามาดูพี่กุ้งละมั้ง
มาดูพี่กุ้งมาดูพี่กุ้ง
อ่า
น่าจะร้องเพลงพี่กุ้งได้อยู่
ได้มั้ง
ผมเชื่อว่าได้ ขอเพลง
อ่ะร้องได้
เอาเพลงพี่กุ้งสักเพลงอ่ะ
ฉันเป็นพม่าฟันหน้าไม่มี
ไอสัตว์ร้องงี้ตัวใครตัวมันเถอะ
เพลงอะไรวะ
มึงไปฟังอัลบั้มไหนมาเนี่ย
โอ้โห
แจกดีกว่า
อ่ะแจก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 อ่านี่นี่นี่ ครับผมมากันหลายคนเลยอ่ะ แบ่งกันนะแบ่งกันนะอ่ะ อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะแม่ขอบคุณนะครับ แม่ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ โอ้โห เด็กเพียบวันนี้เด็กเพียบขอบคุณนะครับ เอาไปลูกเอาไปขอบคุณครับ
อ่าไปลูก
อ่า
เดี๋ยวไอ้เสื้อแดงยังไม่ได้เคลียร์กูนะมาดูสอนรามมาเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เล็กไปขอบคุณครับ มามานี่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  ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
น้องมาร์ค
น้องมาร์คเหรอครับบ้านอยู่ไหนลูก
ไม่ใช่ไหม
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน วันนี้มาดูใครลูกมาดูใคร
ชิบหายแล้วพี่พ่อมา
มาดูใครนะ
พี่กุ้งสุธิราช สุธิราชวงศ์เทวัญ
เฮียแล้วไม่กล้าเล่นอะไรเลยเฮียไว้หนวดเป็นบิลาดินเลยกู
โอเคโอเคจัดให้โอ้โหพี่ อยู่ใกล้ๆนี่ได้รับรังสีความรัก
สุธิราชวงศ์เทวัญครับ
ปึ๊กเลยพี่ เล่นเอามึนเลยพี่ อ่าขอบคุณครับขอบคุณนะครับอ่ะ อันนี้อันตัวเล็กไปนี่อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณครับเป็นคุณพ่อใช่ไหมคุณพ่อใช่ไหมครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้น่ารักมาก อ่ะไม่เป็นการเสียเวลาฟังผลงานเพลงเพลงนี้สักเพลงหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ผลงาน